ในปัจจุบันมีหลายช่องทางมีหลายแอปพลิเคชันมากครับ ให้เราสามารถหารายได้เสริมได้นะครับ แต่ช่องทางที่นายตึงหนืดรู้สึกว่ามันง่ายและสมัครง่าย ก็คือการเป็นนายหน้า Shopee แบบนี้ครับ เราไม่จำเป็นต้องมีผู้ติดตามขั้นต่ำเยอะ เอาลิงก์ไปแปะขายของรับค่าคอมมิชชั่น ไม่ต้องสต็อกของใดๆนะครับ แค่แปะลิงก์ขาย พอขายได้ก็ได้ค่าคอมนะครับ บางคนทำดีๆ ก็สามารถเป็นรายได้หลักของครอบครัวเลยนะครับ วิธีการจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เรามาดูกันเลยนะครับสำหรับวิธีการสมัครเป็นนายหน้าขายของในแอปพลิเคชัน Shopee นั่นเองนะครับ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Shopee ของเราเลยครับ หลังจากเข้ามาในแอป Shopee แล้วนะครับ อย่างแรกเราต้องลงชื่อเข้าใช้กันก่อนนะครับ โดยให้เราสังเกตที่เมนูด้านล่างนะครับ เมนูทางด้านขวาล่างก็คือเมนูฉันนั่นเองนะครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ พอเราเข้ามาในเมนูฉันแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างครับ สังเกตที่หัวข้อกิจกรรมอื่นๆนะครับ จากนั้นเราก็จะเห็นปุ่มโปรแกรม Affiliate นะครับ ก็คือการเข้าไปเป็นนายหน้าของแอป Shopee นั่นเองนะครับ พอเราเจอแล้วให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเข้าสู่ระบบเลยครับ โดยการเข้าสู่ระบบเนี่ยเข้าด้วยกันได้หลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัญชี Gmail ของเรานะครับ หรือว่าเข้าสู่ระบบด้วยวิธีอื่นๆก็ได้นะครับ อย่างในที่นี้ผมจะเลือกเป็นดำเนินการต่อด้วย Google นะครับ พอเลือกเข้ามาแล้วมันก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมา ให้เราเลือกบัญชี Google ของเราเลยครับ ผมจะเลือกเป็นบัญชี Easy ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลยจากนั้นเราก็รอสักครู่นะครับ ให้ทางระบบทำการซิงค์และลงชื่อเข้าใช้ครับ จากนั้นมันก็จะมาที่หน้าลงทะเบียน Shopee Affiliate แล้วนะครับ ในหัวข้อแรกประเภทบัญชีให้เราเลือกเป็นรายบุคคลนะครับ จากนั้นให้เราเลือกช่องทางที่จะโปรโมทนะครับ อย่างน้อยหนึ่งช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Instagram Twitter YouTube Facebook นะครับ เราเลือกได้เลยนะครับอย่างในที่นี้ผมจะเลือกเป็น Facebook นั่นเองนะครับ เราก็กดที่ปุ่มเพิ่มใหม่ได้เลยครับ พอกดแล้วนะครับ มันจะทำการเชื่อมต่อกับ Facebook ของเราเลยครับ เราก็กดที่ปุ่มทำต่อได้เลย ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นให้เรายืนยันลงชื่อเข้าใช้ Facebook ของเราเลยนะครับ พอเราใส่ User บัญชีแล้วก็รหัสผ่าน Facebook ของเราแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มเข้าสู่ระบบได้เลยครับ จากนั้นก็ให้กดที่ปุ่มดำเนินการต่อในชื่อ Facebook ของเรานะครับ ต่อมาเขาให้เราเลือกเชื่อมต่อกับเพจนะครับ ตรงนี้เราก็เลือกเพจที่เราต้องการเชื่อมต่อเลยเพจของเรานั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเพจก็กดที่ปุ่มถัดไปได้เลยครับ ต่อมา Shopee ได้รับอนุญาตในการดำเนินการนะครับ เราก็กดที่ปุ่มเรียบร้อยได้เลย เพียงเท่านี้ Shopee ของเราก็เชื่อมต่อกับ Facebook แล้วนะครับ เราก็กดที่ปุ่มตกลงได้เลยครับ พอเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วมันจะกลับมาที่หน้านี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ ทาง Shopee ต้องการให้เราเอาลิงก์โปรไฟล์ Facebook ของเรามากรอกในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ตรงนี้ให้เรากลับออกมาหน้าหลักนะครับ แล้วก็ไปที่ Facebook ของเรานะครับ พอเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วนะครับ ให้เราไปที่ สาม จุดที่อยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลย พอเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างครับ แล้วเราจะเห็นว่ามันมีลิงก์โปรไฟล์ของคุณอยู่ตรงด้านล่างสุดตรงนี้นะครับ ให้เรากดที่ปุ่มคัดลอกลิงก์ได้เลยครับ พอคัดลอกลิงก์เสร็จแล้วกลับออกมาหน้าหลักนะครับ แล้วกลับไปที่แอป Shopee ของเรานะครับ แล้วก็เอาลิงก์ที่เราคัดลอกมาวางตรงนี้นะครับ พอวางเสร็จแล้วให้เรากดที่ปุ่มยืนยันได้เลยครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อบัญชี Shopee กับช่องทางอื่นๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ พอเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะมีในส่วนของหัวข้อสำคัญก็คือเบอร์โทรติดต่อนะครับ แล้วก็อีเมลของเรานั่นเองนะครับ ตรงนี้ให้เรากรอกให้ครบถ้วนถูกต้องนะครับ และพอเรากรอกเบอร์โทรกับ Gmail ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับ รหัสยืนยันจากอีเมลนะครับ ในหัวข้อนี้ให้เรากดที่ปุ่มส่งรหัสนะครับ ทาง Shopee เนี่ยจะส่งรหัสตัวเลขไปที่อีเมลของเรา ให้เรานำมากรอกยืนยันในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ เราก็กดที่ปุ่มส่งรหัสได้เลย จากนั้นนะครับก็รอข้อความจากอีเมลของเรานะครับ ตรงนี้ผมจะกลับออกมาหน้าหลักนะครับ แล้วก็เข้าไปดูที่อีเมลของเรานะครับ พอเราเข้ามาใน Gmail ของเราแล้วนะครับ ให้เรากดที่ สาม ขีดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เลือกที่หัวข้อโปรโมชั่นนะครับ เพราะว่าอีเมลเนี่ยมันจะส่งมาที่หัวข้อนี้ครับ กดเข้าไปได้เลยพอกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เราจะเห็นอีเมลจาก Shopee นะครับ เราก็กดเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นเราจะเห็นรหัสผ่านอยู่ตรงนี้เลย เราก็สามารถคัดลอกนะครับ แล้วกลับไปที่แอป Shopee นะครับ เพื่อเอารหัสไปวางนั่นเองครับ พอกลับมาที่แอป Shopee แล้วเราก็วางรหัสที่ช่องสี่เหลี่ยมเลยนะครับ จากนั้นให้เรากดปุ่มส่งที่อยู่ด้านล่างนะครับ และตอนนี้เราก็ลงทะเบียน Shopee Affiliate เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะอยู่หน้ายินดีต้อนรับแบบนี้เลย จากนั้นให้เรากดที่ปุ่มตกลงได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะขออธิบายเครื่องมือการใช้งานแบบคร่าวๆนะครับ อันดับแรกเนี่ยจะเป็นค่าสถิตินะครับ ก็จะมีบอกเราว่ามีคนคลิกเข้าลิงก์เรามาเท่าไหร่ มีคนสั่งซื้อสินค้าจากลิงก์ของเราไปเท่าไหร่นะครับ และตอนนี้เราได้ค่าคอมอยู่ประมาณเท่าไหร่นั่นเองและในช่องที่สำคัญเลยก็คือแถบค้นหาสินค้าหรือร้านค้านั่นเองนะครับ เราสามารถกดเข้าไปนะครับ แล้วค้นหาสินค้าที่เราต้องการเอาไปแปะลิงก์ขายได้เลยนะครับ อย่างเช่นผมจะลองค้นหาคำว่าขาตั้งมือถือนะครับ พอกดค้นหาแล้วเราจะเห็นสินค้ามากมายเลยครับ และวิธีการเลือกสินค้าที่จะเอาไปขายเนี่ยหลักการมันง่ายๆนิดเดียวครับ อันดับแรกให้เราดูยอดขายที่ขายได้นะครับ ว่าเขาขายได้ไปกี่ชิ้นแล้ว อย่างอันนี้เนี่ยขายได้ประมาณ หกพัน กว่าชิ้นเนี่ยแปลว่าเขาเป็นสินค้าที่ขายดีนะครับ แล้วก็ให้ดูระดับดาวนะครับ ว่าเขาได้กี่ดาว ถ้า สี่ ดาวขึ้นไปเนี่ยถือว่าโอเคเลย ที่สำคัญให้ดูค่าคอมมิชชั่นนะครับ ว่าเราได้ค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าสูงอยู่พอสมควรครับ และสมมุติถ้าเราอยากเอาลิงก์สินค้าตัวนี้ไปแปะขายนะครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ พอกดเข้ามาในตัวสินค้าแล้วนะครับ เราก็จะเห็นรูปรายละเอียดสินค้าต่างๆนะครับ และถ้าเราแน่ใจแล้วว่าจะเอาสินค้าตัวนี้ไปแปะลิงก์ขายนะครับ ให้เรามากดที่ปุ่มแชร์เพื่อสร้างรายได้ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามาแล้วนะครับ มันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ มีให้เราดาวน์โหลดรูปทั้งหมดด้วย ตรงนี้เราก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยครับ และในส่วนช่องทางด้านล่างก็คือการแชร์ไปตามแพลตฟอร์มต่างๆของเรานั่นเองนะครับ เราจะแชร์ไปที่ไหนก็ได้นะครับ Story ไอ จี Facebook หรือถ้าเป็นแอปพลิเคชันอื่นนอกจากนั้นนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มคัดลอกลิงก์ไปได้เลยนะครับ แล้วเอาลิงก์นั้นไปวางนะครับผมจะยกตัวอย่างเป็นการแชร์ไปที่ Facebook แล้วกันนะครับ เราก็กดเข้าไปได้เลย มันก็จะลิงก์มาให้ที่ Facebook แบบอัตโนมัติแบบนี้เลยครับ แล้วเราสามารถใส่แคปชั่นนะครับ แล้วก็สามารถกดโพสต์ได้เลยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่แคปชั่นเป็น test แล้วกันนะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มถัดไปที่อยู่บริเวณมุมขวาบน จากนั้นกดที่ปุ่มโพสต์ได้เลยครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับไปดูที่หน้าโปรไฟล์ Facebook ของเรานะครับ พอเข้ามาที่โปรไฟล์ Facebook ของเราแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นลิงก์แปะขายสินค้าของเรานั่นเองอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นการแสดงให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถทำหน้าตาโพสต์ขายสินค้าของเราได้ดีกว่านี้ได้นะครับ อันนี้ผมทำให้ดูแบบคร่าวๆ เพื่อนๆสามารถไปตกแต่งใส่แคปชั่นให้ดีๆ ใส่รูปสินค้าให้ดีๆ แล้วแปะลิงก์ไว้ในรูปก็ได้นั่นเองนะครับ กลับมาที่ Shopee อีกครั้งหนึ่งนะครับ นายตึงหนืดจะย้อนให้ดูช่องทางในการเข้ามาในเมนูนี้นะครับ ก็คือให้เราเข้าไปที่แอป Shopee ของเรานะครับ จากนั้นไปที่เมนูด้านล่างนะครับ ไปที่หัวข้อฉันตรงนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาไปที่หัวข้อโปรแกรม Affiliate ตรงนี้นะครับ พอเข้ามาแล้วก็จะอยู่ที่หน้านี้เลยครับ เราสามารถเลือกสินค้าที่อยู่ในนี้เยอะแยะมากมายไปแปะลิงก์ขายรับค่าคอมมิชชั่นได้เลย โดยไม่ต้องสต็อกสินค้าเลยนั่นเองนะครับ แล้วในอนาคตเมื่อยอดรายได้ถึงแล้วเราก็สามารถถอนเงินออกมาใช้ได้นั่นเองนะครับ ลองกดเข้าไปดูที่หัวข้อรายได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะครับ ถึงรายละเอียดการชำระเงินของนายหน้า Shopee นั่นเองนะครับ เขาจะบอกเราว่ารอบจ่ายค่าคอมมิชชั่นเนี่ยเดือนละ สอง รอบนะครับ รอบที่ หนึ่ง เป็นช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า ของทุกเดือน รอบที่ สอง เป็นช่วงวันที่ สิบหก ถึงวันสุดท้ายของเดือนนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับการสมัครเป็นนายหน้า Shopee ในแอปพลิเคชัน Shopee ของเรานั่นเองนะครับ เป็นหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้ให้กับเราทำงานอยู่ที่บ้านได้แบบง่ายๆเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นการจุดประกายให้เพื่อนๆมีรายได้เสริมจากแอปพลิเคชัน Shopee นั่นเองนะครับ และสุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และใครอยากได้ลิงก์สมัครนายหน้า Shopee ก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวนายตึงนืดแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ